วันนี้หม่าม้า Bymama ก็มาถึงเทพบุตรแซ่บเวอร์จ้า ที่ร้านแตงโมแซ่บเว่อร์นะคะโอ้โหคงจะสนุกมาก เพราะเป็นปีแรกที่ม้ามาเลย แล้วก็เพิ่งจะเป็นปีแรกที่เขาจัดด้วย อยากให้ทุกคนมาร่วมดูกันนะโอ้โหเทพบุตรแต่ละคนแซ่บเวอร์จริงโอ้
โอ้เยอะมาก
อาหารเพียบมากโอ้โหแล้วชอบทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
อ่ะมาลองอะไรก่อนเลย
อ้ายนี่ชอบมากก็คือยำวุ้นเส้นโบราณ
เป็นไงคะมา
แซ่บมาก
โห
ต้น
หายไข้เลย
มาเป็นไงคะพี่อุ่นตัวจริงสวยมาก
สวยอะ
นี่ไงหมวย
สวยยังไงก็สวยอย่างนั้นไม่เคยเปลี่ยน
ไม่เวอร์ไม่ใช่นัดกับแนนพี่น้องเวอร์มาก
พี่น้อง ไหนแนนโชว์หน่อยสิ
อันนี้เนาะ
เวอร์มาก
เขาบอกพี่แนนเวอร์ค่ะ
ใจใส่ใจ
เอ้ย
นี่ใส่
ขาว ไม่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 
อาม่าต้องสีแดงค่ะอาม่าสีแดงมาม่าน่าจะเป็นลิปวาวค่ะส่วนพี่แนน
อุ้ยมาไหนดูหน่อย
เลิศมาก
อุ้ยน่ารัก
ชอบ เนี่ย
เป็นไงคะมาพออุ้มน้องแล้วมาอยากเลี้ยงหลานยัง
อยากเลี้ยงหลานแล้วว่า
ขอเสียงตบมือให้กับผู้เข้าประกวดทั้ง 30 คนในวันนี้ค่ะแม่กอดลูกไม่ยิ้มเลย นี่แหละค่ะลูก อ่ะโทนี่ต้นโทนี่ต้นอ่ะเร็ว
ทุกคนได้มาอยู่ตรงนี้ ผมอยากขอให้ทุกคนมีความสุข
เอ้า
สาวประเภทชาติ มันถูกสวรรค์ทอดทิ้ง ที่เข้าใจ
.com .com
ชาย
พี่อูนพี่อูนในต้นเฟรดี เตอร์ใส่มาเขาจะเลือกอะไรกัน
เข้าละเข้าละ
ใช่ และนี่นะคะคือผู้เข้ารอบนะคะ